ครับก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ <laughs> วันนี้ก็ผมก็จะมา แบ่งขายมีดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นมีคนถามมาอยู่ 2-3 คนนะครับ ในคลิปที่แล้วนะ ก็อายๆอยู่เหมือนกันนะ <laughs> การขายของเนี่ยไม่ค่อยถนัดนะครับ แล้วก็งานของเราก็มันเป็นแบบ มือใหม่ทำด้วยใช่ไหมครับ ผมก็ จะบอกรายละเอียดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกราคาก่อนเลย แล้วก็เพื่อนๆต้องดูรายละเอียดด้วยนะครับ ผมจะบอกทุกอย่างเลย ว่าอะไรยังไงมันยังไงนะ อ่ะเริ่มที่เล่มนี้เลยก็ได้ครับ มัน มีน้ำมันพืชอยู่นะ อันนี้นะครับมันเป็นปลอกอลูมิเนียมนะ กาวอีพ็อกซี่ตรงเนี้ยที่ผม ยาไว้อะมันเป็นกาวแบบผสม คือยังไงมันผสมไม่ได้สัดส่วนครับ มันจะนิ่มๆนะ แต่ว่าที่อยู่ข้างในเนี้ยที่อยู่ ยึดกับด้ามกับใบเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้มันเหลือจาก ผมลองผสมดู แล้วผมก็เลยเอามาโปะไว้ มันนิ่มๆครับ เอาอะไรขูดออกก็ออกแล้ว เล่มนี้ผมใช้งานไปค่อนข้างเยอะนะครับ ด้ามอาจจะมีรอยแบบนี้ครับ นิดนึง ก็ ปอกก็จะเป็นไม้เนี่ยครับ ไม้เป็นไม้พาเลทนะ เป็นไม้พาเลทที่ของการไฟฟ้า เขามาทำเสา แล้วก็มันเป็นไม้อ่อนๆนะครับ เป็นไม้น่าจะเป็นไม้ยางนะ หรือไม้สนนอกก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ทำใส่ไปให้นะครับ จะได้ไม่บาดนะ <laughs> ดีกว่าเป็นซองแบบซองผ้าอะไรแบบนั้นนะ ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะ แต่เวลา เราชักออกใช่ไหมเราต้องกำข้างหลังมันนี้นะครับ ฝักไม้อะเพราะบางที มันอาจจะฉีกได้นะ ไม้อะมันอาจจะฉีกกาวร้อนมันแน่นก็จริงแต่ไม้มันฉีกนะครับ ก็เล่มนี้ผมว่าจะขาย350แต่ว่าต้องเอาค่าส่ง50 บาทนะครับ ก็เป็น400นะ ไม่รู้แพงไปหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ผมก็ ไม่กล้าขายแพงกว่านี้แล้วแหละ เพราะว่า นี่มันเป็นงานเพิ่งหัดทำชุดแรกของผมเลยนะครับ <laughs> แต่เล่มแรกผมไม่ได้เอามาขายนะครับ เพราะว่ามันไม่สวยผมเลือกเล่มที่มันดูใช้ได้หน่อยนะครับ อุ้ยไม่ได้เอาไอ้นี่มาเลยอะ ไม่ได้เอาอะไรมาวัดเลย เดี๋ยวผมเดินไปเอา ฉากมาสักหน่อย วัดความยาวกันสักหน่อยนะครับ วัดคร่าวๆก็พอนะ นี่ก็ยาวประมาณ10 นิ้วนะครับ ตัวใบมีดนะ ตลับเมตรที่บ้านไม่รู้อยู่ไหนแล้วขี้เกียจวิ่งไปหาแล้ว ความหนาก็จะประมาณนี้ครับ ไม่คงไม่ต้องวัดแล้วมั้งนะ ก็ไม่หนาไม่บางนะครับ พอดีนะครับเล่มนี้ ใช้งานก็ผมลองใช้มาแล้วใช้เยอะอยู่นะครับ ฟันดีอยู่นะครับ แต่มันจะเป็นแก้มหนาๆและน้ำหนักก็พอมี แบบตวัดกิ่งเล็กๆอะไรอาจจะไม่เหมาะแบบฟันไม้ไผ่อะไรแบบนี้ครับ ผมก็ใช้มาเยอะด้ามก็ไม่หลุดครับ เดี๋ยวลองฟัน ดู เนี่ย ฟันแบบ มีคลิปอยู่นะครับเล่มนี้ที่บอกว่าชุบไม่แข็งอะแต่ที่จริงคือมันชุบแข็งแล้วนะ <laughs> เวลาเล่มนี้อยู่บนไม้ไผ่เล่มนี้ผมจะเก็บไว้ใช้นะครับ ยังโอเคอยู่นะครับ ด้ามอะไรก็แน่นดีเนาะ ครับประมาณนี้นะ มีอะไรอีกอะที่ต้องบอก <laughs> คงไม่มีอะไรมากนะเล่มนี้ผมก็ค่อนข้างโอเคนะ ก็400 บาทนะครับรวมส่งไปในตัวแล้วนะ เล่มนี้ก็เอาราคาเท่ากันนะครับ ว่ามันยาวหน่อยนะ แต่อันนี้เป็น ปลอกสแตนเลสแล้วนะครับ คือปลอกพวกนี้มันก็จะมีความลายๆบ้างนะครับ กาวก็อาจจะไม่เนียบมากนะ เพราะว่าผมก็ หัดทำใหม่ๆนะครับแต่ก็มีดใช้งานได้แน่นอนเนาะ อันนี้ก็เป็นสแตนเลสอาจจะมีรอยโดนเลื่อยรอยโดนอะไรบ้างครับแล้วก็ตรงนี้ มีรอยที่ว่ามันเป็นสว่านเจาะเข้าไปประมาณ ไม่กี่มิลแล้วครับตรงนี้ผมเอากาวร้อนอุดไว้ไม่ได้เข้าไปลึกความจริงตรงนี้ผมจะเก็บก็ได้เนาะแต่ว่าด้ามมันจะเสียทรงนะครับและที่เป็นสีดำๆแบบนี้ไม่ใช่ไม้แพงอะไรเนาะ เป็นไม้มะฮอกกานีนะครับอันนี้นี่ครับด้ามก็จะไม่ค่อยเนี้ยเท่าไหร่เนาะ ก็เอาไว้ให้พกใช้ได้ครับ ไม่ได้ เน้นความสวยงามอะไรมากมายบอกไว้ก่อนนะครับใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่สวยอาจจะไม่เนี้ยเท่าไหร่เนาะ ใช้ไปนานๆโดนมืออะไรเนี้ย ดำๆเนี่ยครับอาจจะลอกหน่อย มันก็จะค่อยๆหลุดนะครับมันก็จะเป็น สีออกมาแบบนี้ครับ แต่ไม่ลอกไม่ดำติดมือเนาะดำนี่ก็เหมือนกันครับไม้มันไม่ใช่เนื้อดำนะครับตอนแรกอะ ผมทำแบบให้มัน ไม่เลอะครับเวลาใช้อะ เนี่ยครับตำหนิก็จะมีช่วงเนี้ย เล่มนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับมีคลิปอยู่นะมีคลิปที่ไปลองอยู่ เดี๋ยวลองฟันตรงเนี้ย ขออย่างเดียวนะครับเล่มแบบ นี้เอาไปพยายามอย่างงัดนะครับเพราะมันสันมันไม่หนามากนะสันก็ประมาณนี้ครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้วัดให้ดูนะเพราะว่า มันค่อนข้างลำบากอยู่นะครับถ่ายมือหนึ่ง อ่ะนี่ครับข้อ อัดคอแห้งๆเลยเนาะ ยังคมดีนะครับ อาจจะไม่ได้แบบกรีดกระดาษได้นะอาจรับมาคมๆแล้วก็ มากรีดกระดาษแล้วก็มาฟันแล้วก็มากรีดกระดาษอีกทีนะครับ แต่ก็เป็นมีดเหล็กแหนบครับใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงเลยเล่มนี้ ผมค่อนข้างชอบอยู่นะ ผมว่ามันก็พอดูได้นะขายอาจจะ ไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับขอคนที่รับได้นะครับผมไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับ คือผมจะ หาค่าเหล็กมาทำคลิปต่อครับ จะมาฝึกตีด้วยเนาะ ถ้าไม่ถูกใจใครยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับอันนี้ อันนี้คลิปยังไม่ได้ลงนะเล่มนี้ ฝักก็จะเป็นฝักไม้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นอันนี้นะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันกับอันนี้เรียกปลาลังแล้วกันนะ อันนี้ 11 นิ้วนะครับเล่มนี้ ลองวัดดู นี่ อันนี้มัน 10 นิ้วนะ แล้วก็อีกนิ้วหนึ่งเป็น 11 นิ้ว ตำหนิก็คือตรงนี้ครับ ต้องบอกให้หมดนะ จะได้ไม่มาว่ากันตอนหลังดีกว่านะครับ <laughs> แล้วก็เล่มนี้ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายนะ คลิปอัดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เล่มนี้เป็นมีดเหน็บนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนทำนะครับ แต่มีคลิปที่แล้วอยู่นะ เล่มนี้ก็จะมีสัน จะเป็นตำหนิแบบนี้หน่อยหนึ่งครับ เป็นรอยโดนทั่งนะ โหพอวันนี้ถ่ายชัดดีจริงๆเลยนะ <laughs> ครับตรงนี้ก็ ประมาณนี้ อาจจะไม่ได้งดงามมากนะครับ ดู ใบ7ประมาณ7 นิ้วครึ่งนะครับราวๆนี้เนาะ ด้ามก็จะเป็นด้าม ไม้อะไรนะไม้กระถินครับ ก็จะมีแบบติดขาวๆแบบนี้ด้วยนะ ก็พวกปลอกสแตนเลสบางทีผมเลื่อยแล้วมันไปโดนนะครับ ก็ อาจจะไม่เรียบเนียนมากนะ เล่มนี้ขายถูกลงมาหน่อยนะครับ เล่มละ300 บาท ค่าส่ง50 บาทเป็น350นะครับ แล้วก็ ด้ามก็จะฝักก็จะเป็นไม้อันนี้แหละครับ ผมขอพี่ชายมานะ <laughs> แล้วก็ ด้ามอันนี้อาจจะมีรอยกาวร้อนตรงนี้นิดนึงเพราะว่าทำแล้วมันหลวมครับ ผมก็เลยใช้กาวร้อนกับขี้ไม้นะครับ นี่ มันก็จะได้แน่นขึ้นมาหน่อย ฝักไม้ไปใช้นานๆก็ไปนานๆก็ต้องทำแบบนี้ครับ เพราะว่ามันจะเริ่มหลวมนะ ไม่ค่อยมี จุดด้อยอะไรมากนะเล่มนี้ อาจจะเป็นที่ทรงแหละ ถ้าเล็งแบบนี้อาจจะเห็นความแบบ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ <laughs> ครับด้ามก็ผมซื้อสั่งกระดาษทรายมาเลยนะ ที่อุดๆดำๆตรงนี้ก็คือแว็กที่ผมทาไม้นะครับ มันเป็นขี้ดำๆไม่ได้คราบสกปรกอะไรนะ ผมเพิ่งขัดใหม่นะครับ ซื้อกระดาษทรายมาขัด ใหม่เมื่อวาน ถ้าเห็นคลิปก่อนมันจะไม่ใช่แบบนี้เลยนะ ผมขัดใหม่ นี่ก็จะเป็นด้ามข้อไผ่ครับ ปอกก็จะเป็นลีๆหน่อย แต่กาวตรงนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปขัดเพิ่มได้นะ ผมขายราคานี้ก็คิดว่าบ้านๆก็น่าจะซื้อได้นะ ไม่แพงมาก ผมคิดตั้งแต่หัดทำมีดแรกๆแล้วว่าต่อให้ผมเป็นมืออาชีพ ผมก็จะไม่ขายมีดแพงมากนะครับ จะพยายามให้เกิน 1,000 นะ เพราะว่าต้นทุนผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ถามว่าทำไมหัดแล้วเห็นทำด้ามทำอะไรได้ดีนะครับ ผมไม่ได้อวยตัวเองนะ <laughs> แต่บางคนอาจจะสงสัยเพราะว่าเนี่ยครับผมก็หัดทำมีดพวกนี้ครับ มานะ ชุบนะครับ เรื่องนี้ใช้ใบตัดหญ้าเนาะ ใบตัดหญ้าชุบแข็งนะ เล่มเล็กๆคนนี้ชุบยากเมื่อก่อนผมชุบน้ำแล้วผมก็เปลี่ยนมาชุบน้ำมันก็ชุบได้ นี่ อยากทำมีดตัดทุเรียนไงที่บ้านปลูกทุเรียนอันนี้ใบกีวีครับ ไม่ได้ขายนะ <laughs> ทำไว้เก็บไว้เล่นๆมาแล้ว เล่มนี้ ผมว่าจะขาย250แต่ว่าต้องมาดูข้อเสียกันหรือว่าอาจจะไม่ขายนะ นี่ครับมันก็เป็นมีดบางๆ250นี่คือว่ารวมส่งแล้วนะครับ ฝักก็เป็นไม้เดียวกันหมดเลยยกเว้นเล่มดำเนาะ ครับมันก็เป็นไม้กระถินนะ เผาไฟเหมือนกันแต่มันไม่ได้กรอบนะครับเผาแค่ผิวๆมัน เนี่ยออกจะแววๆหน่อยเล่มนี้ ปอกเป็นอลูมิเนียมนะไม่ใช่สแตนเลสเล่มนี้เป็นสแตนเลสนะครับกับเล่มนี้ปาลังเป็นอลูมิเนียมนะอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับ ก็ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับซื้อไปอย่าไปงัดอะไรเนาะ พูดมันจะมีคนซื้อไว้อะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรผมก็หาตังมา ซื้อเหล็กไว้ทำมีดต่อครับแต่ก็ ถ้าไม่มีใครสนใจผมก็จะเก็บไว้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าผม ชอบมีดนะครับพอไปไล่ผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> มาเล่มต่อไป ฝักก็จะมีร่องรอยพวกอันนี้บ้างนะครับ เนี่ย รอยบุ้งอาจจะไม่ได้ขัดให้เนียนอะไรมากมายนะ เพราะไม้มันบางๆผมไม่ค่อยอยากเอาหินเจียอะไรมาขัดนะครับก็ใช้กระดาษทรายลงทุนซื้อกระดาษทรายหยาบมานะทำด้ามอันนี้ใหม่ด้วย แล้วก็อันนี้มีคลิปทำแต่ยังไม่ได้ลงครับเดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนนะเพื่อนเข้าไปดูย้อนหลังก็ได้เล่มนี้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจให้มันทรงเป็นทรงแบบนี้ครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นแปลกๆหน่อยใช่ไหม อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนก็ได้นะ <laughs> ก็สันก็ไม่หนามากนะครับ อาจจะมีดผมทุกเล่มอาจจะแบบไม่ตรงเป๊ะๆนะเพราะไม่ใช่มืออาชีพนะครับแต่ว่า ราคานี้ผมว่ามันน่าจะไม่น่าเกลียดเกินไปนะ เพื่อนๆเอาไปใช้ได้ไม่นานอาจจะเสียหายหรือว่าด้ามเป็นอะไรก็ เพราะมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับบอกไว้ก่อนนะแต่ก็ใช้ได้ครับดูจากการที่ผมฟันผมยังไม่ได้ ทดสอบเล่มนี้ให้เพื่อนดูเนาะ เนี่ยครับผม ไม่ได้ฟันเบาๆเลยนะเวลาผมทดสอบ พอออกจากเตาผมก็หวดเต็มแรงละ ทำใส่ด้ามเสร็จอะไร เพราะว่าต้องทดสอบด้ามด้วยนะครับว่ามันจะหลุดไหมเป็นอีพ็อกซี่นะครับแต่ด้ามนี้บอกไว้ก่อนนะครับอ่ะเล่มเล็กที่ผมจะขาย250เนี่ย มันเป็นข้าวด้ามกาวร้อนแต่อีพ็อกซี่มันเหลือ ผมก็เลยโปะ อยู่ข้างหน้าครับแต่มันเริ่มหลุดลงไปแล้วอีพ็อกซี่ที่โปะอยู่ข้างหน้าเห็นกาวร้อนแล้ว นี่ ก็แน่นอยู่นะครับกาวร้อนอ่ะ หวดให้ดู เล่มนี้สองจิตสองใจอยู่เพราะว่าเอาไว้ใช้ได้ ฟันสนั่นเลย ครับ ไม่หลุดนะ ก็250 บาทนะครับเล่มนี้บางๆนะเอาไปใช้แบบ หวดอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ผมก็อัดให้ดูเลยนะ แข็งแกร่งอยู่นะครับเล่มนี้ คงไม่มีใครเอาไปหวด โหดแบบผมแน่นอนอะถ้าเอาไปใช้จริงอะ ครับ แล้วก็เล่มนี้มาพูดที่เล่มนี้กันต่อนะขออภัยด้วยนะครับ ก็จะทำเป็นทรงโบวี่แต่มันก็ออกแปลกๆเห็นทรงโบวี่เนี่ยเรียบๆง่ายๆนะครับตีแล้วมันจะให้ออกมาสวยผมว่ามันยากว่ะ ใช่ไหมอีเน็บนี่เราปรับให้โค้งให้อะไรแต่นี่มันเป็นมีดที่ตรงอ่ะ ไม่ค่อยต้องโค้งมากอ่ะมันคือความผมว่ามันคือความยากของมันนะอยู่ที่ความถนัดด้วยเนาะ เอามาตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นท่ออลูมิเนียมแบบนี้ครับ นี่เขาเรียกอลูมิเนียมป่ะวะ <laughs> แล้วก็ ท่อของแบบนี้แหละครับผมเอามาทำให้แบนแล้วก็ตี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  มันก็แข็งแรงอยู่นะครับกันมือได้จริงอ่ะคือว่า แต่อลูมิเนียมมันก็ ไม่ค่อยแข็งแรงมากหรอกแต่ว่าเนี่ยครับมันก็แข็งกันมือได้จริงแต่ตรงนี้เป็นสเตนเลสนะครับ ด้ามอาจจะมีคราบกาวอีพ็อกซี่บ้างนะครับ ความจริงอ่ะมันไม่เหลือช่องว่างอะไรมากแต่ไหนๆผมโปะแล้วก็โปะไปเลยไงอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ บากหลังนิดหน่อยนะ <laughs> ด้ามก็เป็นน่าจะเป็นไม้กระถินแล้วครับ จับกระชับมืออยู่นะสั่นไม่หนามากครับ มา ฟันจะหมดท่อนแล้วฟันท่อนใหม่ อุ้ย พยายามอย่างงัดนะครับมีด โอ้โหแข็งมาก ผมทดสอบแบบเนี้ยฟันให้เห็นเลยนะแบบเนี้ยทุกเล่มอ่ะ เหนื่อยเลย <laughs> เนี่ยครับคมนะก็ยังดี ถ้าฟันแล้วบินบินผมไม่กล้าเอาออกมาขายเพื่อนๆแน่นอนครับ คือว่าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า <laughs> ผมก็ชอบมีดอยู่แล้วเก็บไว้ได้ชุดแรกอาจจะ เพื่อนๆไม่มั่นใจในฝีมือก็เดี๋ยวชุดหลังค่อยว่ากันก็ได้เนาะ ก็ไม่ถูกใจใครก็ขอไปด้วยนะครับคลิปนี้นะ เดี๋ยวเขาจะว่ามือใหม่จะเอามาขายอะไรก็ ถือว่าสนับสนุนกันแล้วกันนะ ก็ติชมกันมาได้นะครับเอ้ย ลืมบอกราคาเล่มนี้ เล่มนี้เท่าไหร่นะ350ใช่ปะ รวมส่งนะครับ เล่มนี้ก็เท่ากัน มันเป็นมีดแบบเล็กสันมันไม่ค่อยหนา แล้วผมว่าทรงมันอาจจะ <laughs> แปลกๆหน่อย ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นวัสดุดีอะไรมาก แต่ย้ำนะครับว่ากันมือได้จริงๆนะ ย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นงาน ผมเป็นมือใหม่ๆอยู่นะครับ แต่ก็ใช้ได้จริงแน่นอน มีดอะ ถ้าไม่เอาไปงัดแรงๆยังไงก็ไม่หัก ถ้าฟันนะ ผมก็ฟันให้ดูแล้วนะ มาทวนกันอีกครั้งนะครับ ฝรั่งเล่มนี้400 บาทรวมส่งแล้วนะครับ จะบอกราคารวมส่งเลยครับ 400 400 350 350นะครับ มีฝักให้นะครับ จะไปทำฝักใหม่ก็ได้นะ ถ้าใครมีฝีมือทำได้ ก็เพราะว่าฝักผมเอาไว้แบบกันไว้เวลาจะส่งด้วยนะ แล้วก็เล่มนี้ เป็นเข้าด้วยกาวร้อนนะ250นะครับ รวมส่งแล้วนะ ขายถูกๆเลย <laughs> เพราะว่าใช้มาเยอะมาก อาจจะถ้าใครเอาก็ผมอาจจะขัดให้นิดหน่อยนะ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ถือว่าสนับสนุนค่าเหล็กแล้วกัน เพราะว่าเหล็กผมไม่ได้ไปซื้อที่อู่นะ ผมสั่งเอานะครับ ท่อนหนึ่งก็เกือบ200ยาวๆเนาะ 70% อะ ผมว่าถ้ายังไง ถ้าพอมีคนสนับสนุน ผมก็จะซื้อว่าจะซื้อเหล็ก SUP 9 มานะ มาลองตีบ้าง แต่ตอนช่วงแรกๆอาจจะใช้เหล็กแหนบไปก่อนเนาะ เพราะว่าต้นทุนมันไม่แพงมาก มันก็ใช้ได้ดีนะ มีเหล็กแหนบอ่ะวัดเล่มนี้หน่อย น่าจะ 11 นิ้วครับ เท่าเล่มนี้เนาะ ก็เห็นตำหนิอยู่นะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ตำหนิที่ผมบอกทั้งหมดนะ มา ดูสิ นี่ครับ ด้ามอะไรก็ยังอยู่ดีนะ นี่ครับ อาจจะไม่สวยบ้าง ดูเลอะเทอะเป็นบางจุด แต่ก็ใช้ภาพรวมก็โอเคนะ อาจจะไม่ตรงเป๊ะ อาจจะไม่อะไรมาก แต่ก็ใช้ได้ครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานเนาะ ค่อนข้างตรงอยู่แหละ มีเล่มนี้อีกเล่มนึง แต่ว่าคงไม่ขายแล้วครับ โอ้ย ขออนุญาตตั้งโทรศัพท์นะ นี่ ให้ดู เล่มนี้ผมจะ เก็บไว้ใช้นะ ใช้ดีนะครับ เล่มนี้นะ เมื่อวานด้ามมันหลุด เพราะว่าใช้กาวร้อนแล้วมันว่ากาวขี้ไม้อะครับ มันฟิตมาก รูเนี้ยกับด้ามอะมันแน่นมากเลย แล้วขี้ไม้อะมันเหมือนมันน้อยอะแล้วมันไม่โดนกาวร้อนอะมันกาวร้อนมันไม่ลงไปถึงขี้ไม้ครับ ความจริงกาวร้อนขี้เลื่อย ขี้ไม้เนี่ยผงๆเนี่ยแน่นมากนะครับ มาลองเล่มนี้ เล่มนี้ผมจะเก็บไว้ใช้นะ มันค่อนข้างบางแล้วก็มันดู แต่ผมก็ขัดด้ามใหม่อยู่นะเมื่อวาน ก็เป็นทรงนี้ผมว่ามันทรงมันแปลกๆ <laughs> แต่ใช้ดีครับเรื่องนี้ โอ้โห นี่ยังไม่ได้อัดเลยนะเล่มเนี้ย ยังไม่ได้อัดไม้แห้งเลย ผมก็มาทดสอบพร้อมๆกันเลยนะ ครับก็ ติชมกันมาได้นะครับ อาจจะแพงไปในสายตาใครหลายคนก็ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> ว่าอยากหาค่าเหล็กเหมือนกันไง ก็รับรองว่าใช้ได้จริงแน่นอนครับ ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไม่ซื้อก็ไม่ว่ากันนะ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ผมไม่ใช่น้ำเต็มแก้วนะ เรื่องอะไรพวกนี้ ก็เห็นกันอยู่นะครับ พร้อมรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับ ครับ สวัสดีครับ